โอเคสวยครับวาย3ตัวแบบนี้คูณ4 1,320คุณผู้ชมสวยมากครับโอ้โหแจ๋วจริงๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boy and the Gang ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกมสล็อตมาจองเวย์2นั่นเองครับเกมนี้นะครับยอดฮิตติดชาร์ตมาอย่างยาวนานนะครับคุณผู้ชมสำหรับสล็อตมาจองเวย์2ของค่ายสล็อต pg นั่นเองครับ ใครนะครับสนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับสามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับทุกคน อ่ะจังหวะนี้เราลุ้นเข้าฟรีเกมครับแต่ว่าไม่มาคุณผู้ชมแต่ว่ายังได้6บาทปลอบใจนะครับจังหวะนี้ สวยมากคุณผู้ชมแจ๋วมากครับไหลลงมาแบบนี้นะครับ scatter ไหลลงมาแบบนี้ฟรีเกมไปครับ10 ครั้งนะครับฟรี spin ของเรานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะปิดไปที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะไปครับโอกาสครั้งแรกไม่เป็นไรครับ มาหน่อยครับมาหน่อยโอเคสวยมากครับทุกคน24 บาทนะครับคูณ4มาอีก288ครับสวยมากคูณ6ว่าไงครับคูณ6มาอีก972 บาทนะคุณผู้ชมจังหวะนี้สวยจริงๆครับ720ครับโอเคมาคูณ10ว่าไงครับคูณ10มา390นะครับเบาๆไปก่อนโอเคไม่เป็นไรมา90 บาทคุณผู้ชม ทำไมเริ่มเบาเอ่ยมาโอเคครับ big win ไปนะคุณผู้ชม สวยมากๆครับผมบอกเลยครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สงสัยนะครับว่าผม ทำไมถึงเล่นมีกำไรตลอดนะครับเพราะผมมีช่วงเวลานะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถไปเล่นตามได้นะครับสำหรับช่วงเวลาที่ว่าคือประมาณบ่ายโมงนะครับถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ผมเล่นช่วงนี้นะครับแตกดีมากๆนะครับคุณผู้ชมเหมือนเรทการออกจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ288นะคุณผู้ชมสวยอยู่ โอกาสเราเหลืออีก6 ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับคุณผู้ชมโอเคครับ ไม่มาครับยังไม่มาครับคุณผู้ชมตอนนี้โอเคสวยครับบาย3ตัวแบบนี้คูณ4 1,320คุณผู้ชมสวยมากครับโอ้โหแจ๋วจริงๆ90 บาทครับโอเคมา คูณ10คูณ10 60 บาทนะคุณผู้ชม มีต่อไหมครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยัง big win อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า big win 1,554 บาทนะคุณผู้ชมจังหวะนี้เอาอยู่เอาอยู่ได้อยู่ครับ ได้หมดนะผมเป็นกำไรหมดนะครับตอนนี้มาโอเคครับเบาๆไปก่อนนะครับ12 บาทคุณผู้ชม มา เหลือโอกาสอีก2 ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายว่าไงครั้งสุดท้ายก็ไม่มานะคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับ total win ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในแดนบวกเรียบร้อยนะคุณผู้ชม total win ไป 4,300 กับอีก98 บาทนะครับสวยมากๆครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็กำไรมาประมาณ 4,000 บาทนะครับ
没事啊，快点打发噻。
เดี๋ยวผมจะลองหมุนต่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเวลานี้มันดีจริงๆนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ สามารถแอดมาได้นะครับที่ 084WGHQQ นะครับคุณผู้ชมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปั่นให้คุณผู้ชมดูอีกสักนิดนะครับ ว่าช่วงเวลานี้มันดีจริงๆโอเคครับ 18 บาทที่คูณ 2 คูณ 3 มาอีก 90 บาทนะคุณผู้ชม คูณ 5 มาไงครับ คูณ 5 มาอีก 90 โอเคครับ มา โอเค สวยมาก 675 นะคุณผู้ชม 675 นะครับ โอ้ย 900แจ่มมาก โอ้โห 900 คุณผู้ชม มาอีก 15 บาท โอ้โห มาเรื่อยๆครับ มาไม่หยุดเลยคุณผู้ชม สวย สวยมากครับ big win ไปนะครับ จังหวะนี้ อ่ะ เท่าไหร่ครับ big win ของเรานะครับ big win ของเรา 1,818 บาทนะคุณผู้ชม เลขสวยด้วยนะครับ แล้วก็มีกำไรดีๆแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ดีกว่านะครับกำไรมาประมาณ 6,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเล่น มาแชร์เทคนิคนะครับ ช่วงเวลาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ